สวัสดีค่ะ เมื่อคืน YG มาปักวัน World Tour แล้วนะคะ ก็นึกว่าจะมาปล่อยโพสต์ comeback นะ เพลงยังไม่ออกแต่ว่าตาราง World Tour ออกแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ YG ก็มาเผยว่า World Tour Born Pink ของ BLACKPINK เนี่ย คาดว่าจะมีผู้เข้าชมมากกว่า 1,500,000 คนเลยค่ะ และนี่จะเป็นการเข้าร่วมที่ใหญ่ที่สุดของ Girl Group ค่ะ ตั้งแต่ปี 1998 เลยนะ YG confirm ว่า World Tour ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่าง stadium กับ arena นะคะ และบอกว่าเรากำลังทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการแสดงที่ดีที่สุดด้วยทีมงานที่ดีที่สุดในแต่ละด้านค่ะ งานนี้ YG บอกว่ามีคนเข้าดูคอนเสิร์ตมากกว่า 1,500,000 คนเลยนะ เออนางก็มาขิงตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคน นางมามั่นแต่เช้าเลยค่ะ ตามตารางนะคะ เบื้องต้นแล้วเนี่ยจะมีการแสดง 36 รอบใน 26 เมืองค่ะ และตรง and more เนี่ยคงจะเพิ่มทวีปอเมริกาใต้ แล้วก็แยกทัวร์ที่ญี่ปุ่นต่างหากนะคะ ญี่ปุ่นนี้ขาดไม่ได้แน่นอนค่ะ แล้วน่าจะหลายที่ด้วยนะคะ นี่มัน World Tour จริงๆ ค่ะ กินเวลาข้ามปีกันไปเลยค่ะ หลังตาราง World Tour ออกมาแล้วนะคะ น้องจีฮุนวง TREASURE เนี่ย ก็จดวันเตรียมที่จะไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK ซอนเบนิมแล้วค่ะ ตารางวันที่ 15-16 ตุลาคมนี้ที่จะเริ่มขึ้นที่โซล น้องสมบัติไม่รับงานนะ ไม่ว่าง ลงตารางไปหาพี่สาวแล้วค่ะ ถึงพี่สาวเนี่ยจะไม่มาคอนผม ไม่สนใจผม แต่ผมก็จะไปคอนพี่สาวค่ะ คอนที่เกาหลีนะคะ อาจจะได้เจอน้องสมบัติทั้งวงเลยนะคะทุกคน ไปแน่นอนแหละแอดว่า น้องจีฮุนนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ถึงราชมังนะคะจะมีขนาดใหญ่แล้วก็จัดใน 2 วันก็เถอะทุกคน แต่ถ้าอยากได้ที่นั่งดีๆเนี่ย นอกจากแฟนคลับแล้ว ก็ต้องแย่งชิงบัตรกันหน่อยค่ะ นอกจากแฟนคลับ แฟนเพลงที่เป็น non K-pop เหล่า VIP ดาราเซเลบเนี่ย ยังมีบิงในแถบเพื่อนบ้านที่จะมาดูอีกค่ะ แฟนคลับเวียดนามนี่ก็เยอะนะ พม่าก็เยอะนะ และนี่คือสงครามกดบัตรชัดๆเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะแอดก็จะสะสมแต้มบุญรอไปก่อนนะคะ ถ้าได้ที่นั่งดีๆเนี่ย นอกจากจะได้เห็น BLACKPINK ใกล้ๆแล้ว แอดยังอยากจะเห็นแฝดคอนในตำนานด้วยค่ะ ภารกิจพิชิตดนนี่ดึกกี้ก็มาค่ะทุกคน แอดชอบสองคนนี้มากเลยอะแอดชอบสองคนนี้มากๆ เวลาเขาเต้นเนี่ยจะละสายตาไม่ได้เลยค่ะ ใน Instagarm นะคะ @universalmusicgroup มาโพสต์รูปลิซ่ากับน้องแมวลีโอ แล้วก็เลโก้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวันแมวสากลนะคะ และโพสต์นี้เนี่ยก็มีเหล่าเซเลบอุ้มแมวหลายคนเลย แต่ว่าเขาให้ลิซ่าอยู่รูปแรกนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ